ทริคการเช็คสภาพผิวว่าเราเป็นคนผิวแห้งหรือเปล่า วันนี้ลูกปัดมีทริคดีๆมาฝากค่ะสำหรับใครหลายคนที่อยากจะรู้ว่าเราผิวแห้งจริงหรือเปล่านะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้คุณล้างหน้าให้สะอาดค่ะ แล้วก็ใช้เจ้าตัวทิชชู่เนี่ยนะคะซับหน้านะคะให้หมาดๆค่ะ แล้วก็ทิ้งหน้าโดยที่ยังไม่ต้องทาสกินแคร์อะไรเลยนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ แล้วเราก็มาเช็คกันค่ะว่าหลัง 30 นาทีเนี่ยผิวหน้าคุณเนี่ยรู้สึกว่ามันตึงๆ แห้งๆ ไม่มีการหลั่งน้ำมันอะไรออกมาเลย อันนั้นนะคะอาจเป็น sign แล้วล่ะค่ะว่าคุณมีสภาพผิวที่เป็นผิวแห้งค่ะ แต่ว่าหากคุณอาจจะมีน้ำมันออกมาเยอะๆ อันนั้นคุณก็เป็นผิวมันค่ะ แต่อยากจะบอกเลยอย่างตัวเองเนี่ยเป็นคนผิวแห้งเนาะ ก็จะเห็นได้เลยว่าถ้าเราไม่ลงสกินแคร์นะ เฮ้ยแบบหลังจากล้างหน้าสักแบบ10 นาทีนี่คือรู้สึกตึงหน้า รู้สึกว่าผิวมันแห้งเลย อันนั้นน่ะเนี่ยแหละค่ะ เป็นคน type เดียวกันค่ะ เป็นคนผิวแห้ง รู้แล้วว่าถ้าเราเป็นคนผิวแห้ง อย่าลืมหาเจ้าตัวมอยเจอไรเซอร์ดีๆมาทา หรือว่าถ้าแห้งมากก็ทาน้ำมันด้วยนะคะ วันนี้ก็มีทริคดีๆมาฝากแบบนี้ค่ะ